จับเนี่ย โอ้ ตัวนี้ ปลาเจนา เอา โลได้อยู่มั้ง มันเพิ่นบ่เคยเห็นเนี่ย
แม่น
เออ ขนาดตัวหนึ่งค่ะ ในอยู่ นึกว่าพอว่าขี้โตะเด้ ฮะ นี่เมื่อแต่ตอนฝนมาดิ
แต่มันเลาะที่จีนได้ ถุงบ้านมันหลาย
มันหลายแล้วเขาเกี่ยวเขามันเนี่ยนี่ตัวหนึ่งนี่ อ๋อนี่
ถุงบ้านมันหลาย ปลาขึ้นหลายถุงบ้าน
เข้าได้ ลองเอาตัวนึงนี่ เอาตัวนี้ก่อน
โอ้
สองตัวพู เดี๋ยวตัวนึง โอ้โห
ไปแล้วขาเก่งยาก
อยู่ในหูต้องมี จก
อยู่ตัวนี้มาหลายตัว พี่ไฟเถอะไปเอาตัว
น้ำมันเป็นน้ำ หาปลาเจนา จะจำหมูนั่นไปได้เด้ สิเด้อ ปลาคอเด้
ตัวหน้าใดผู้ใด ปะผู้หางมันน่ะนะ ทางเทิงน่ะแม่นบ่
สิเด้อ
น่ะเทิง
มีแหมนถุง
บ่ไฟ ถุง เก็บผู้แน่
นี่ นี่ โอ้
งบเลยแม่ตัวนี้ตัวน่ะ
นี่ นี่ตัวนึงนี่ เอา หาปลาเจนะ คันแม่นมาเลาะเบิ่งตั้งแต่แรกสิได้ หลาย มันขาด
ตายพอดี
งมบ่ได้หางมอยู่เด้อ
งมบ่เลย แนบไปก็เห็นละ นี่ตัวนี้
เอาจุ่มน้ำนี่นะ กำลังล้าง
นี่ นี่ โอ้ นี่ นี่
เอาใส่ตีน เพราะว่าใส่มือลูกใส่ตีน
นี่ นี่ เงียบเลยนี่ โอ้ หลายเลย
เอาตัวน้อยก็ได้
โอ้โห ปอด เอ้า
จะไม่ตี
แม่ตีนี่ อื้อหือ ปลา ก็พันหนึ่ง มาละ
หูนั่นได้สองอันนะ
ตัวน้อย ตัวน้อย นั่นตัวน้อย ตัวน้อย
นี่มันถึงๆ เลยดิ เนี่ย นี่
มันละดิ
มีชื่อ เลย จับมือเขาไม่ได้ มาตัวนี้เลยนะ
เป็นล็อก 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 มันจึงเห็น
เครื่องนี้ก็
ทางนั้นไม่ได้ น้ำก็ยังอยู่
นี่ครับ ยัง
ทางคุณนะ
มันต้องได้อีกแหละ
ต้องได้แหละ ต้องไปหา
ไปงมมือ
นี่ครับ เนี่ยนี่ตัวนึง โอ้ ล็อกนี้หลายขนาด เป็นฝูงเลย แล้วปลาเข็งเหรอ ปลาเข็งกันตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ปลาเข็งทั้งหมด โอ้ ปลาเจนะ
ไปเลย
นี่ก็ อันนี้ เห็นเนาะ
ถ้าก็ปลาเข็งกระโหลก
ใหญ่เป็นไง